มาเจอกันที่เขาใหญ่ขอบคุณค่ะ อันนี้ขายโลเท่าไหร่คะ
มัน
หม่อนเท่าไหร่คะ
3 โล 200
พร้อมทานเลย3 โล 200ต้องโอ๊ย
เนี่ย
3โล 200
หนูลืมใส่ลูกสุกให้พี่สาววิ่งมาใหม่ก่อน หนูว่าจะพูดหนูลืมเอาสุกให้เดี๋ยว
เอาแบบนี้ เอาแบบที่ไม่สุกมากด้วย เอาลูกสุกขึ้นข้างบนให้หน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินด้วย อุ้ยอันนี้เอานะคะ
สาวเลือกได้เลยค่ะ มอนปักช่องอร่อย
ที่ของที่นี่เหรอคะ
ของที่นี่เลยค่ะ
โอ้ย
อันนี้ที่พี่สาวเลือกไปเอาใช่ปะ
อ่ะเอาอันนี้ฝั่งนี้เอาเพราะว่าให้น้องเอาที่แบบไม่สุกข้างล่างก่อน
อ่าโอเคใช่ อ่า ไปที่พี่สาวเลือก อ่า แล้วทยอยไป
เพราะว่าเดี๋ยวจะกินด้วย
พี่สาวชิมได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก